สวัสดีครับวันนี้พ่อครัวตัวอนะครับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูไข่ไข่มาอีกแล้วครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับเป็นพริกหวานสีต่างๆนะครับมีหอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็มีแครอทนะครับ แล้วก็มีนมสดจืดนะครับนมสดรสจืดนะครับแล้วก็มีซอสปรุงรสนะครับถ้าใส่เป็นเกลือก็ได้นะครับกับพริกไทยก็ได้นะครับ ใส่เกลือพริกไทยก็ได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาเตรียมผักกันก่อนนะครับ ทำแครอทก่อนนะครับ เมนูนี้ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องใส่ไส้อะไรครับแต่วันนี้เรามาปรับประยุกต์เอานะครับ ปรับประยุกต์เอาให้เข้ากับ อ่า ให้เพิ่มความอร่อยด้วยไส้ เป็นผัก สีสันต่างๆนะครับผักสีสันต่างๆ ก็จะได้อร่อยนะครับ วันนี้เรา ใช้แครอทนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เมนูออมเล็ตนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับพริกหวานนะครับเพิ่มสีสันนะครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวนั่นเองนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผักที่เรานำมาใช้ถ้าเป็นออมเล็ตนี่นะครับเราจะไม่ใช้ผักที่ มีน้ำเยอะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เนื้อไข่นะครับเขาไม่เนียนนะครับเราจะทำเป็นออมเล็ตไม่ได้นะครับ ก็ปรับประยุกต์เอานะครับปรับประยุกต์เอากับวัตถุดิบที่เรามีนะครับ อาหาร เราชอบเราจะได้ทานผักแล้วก็ใส่ผักครับ เนี่ยครับพริกหลากสีต่างๆก็จะช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็ความกรอบความหวานนะครับพริกหวานนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับผัดให้หอมก็จะอร่อยนะครับ เราเตรียมผักก่อนนะครับ ก็ นี่นะก็จะน่าจะเป็นเมนูไข่ นะ เดี๋ยวไข่ขยี้คงอีกนานได้เจอกันครับเมนูไข่ลูกๆเบื่อแล้วนะครับตั้งแต่ไข่ยัดไส้มาไข่ข้นแล้วก็มา ออมเล็ตนะครับเดี๋ยวไข่ขยี้เอาเอาไว้อีก สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวพ่อครัวตัวอก็จะ เริ่มไปทำเมนูอื่นๆนะครับเป็นเมนูแปลกๆนะครับเป็นแต่ว่าเป็นเมนูที่ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ที่พ่อครัวแม่ครัว สมัยใหม่นะครับซึ่งต้อง มีความเร่งรีบในการทำงานก็ ทำกินได้นะครับทำทานได้เองนะครับมาวันนี้เราใช้ไข่นะครับสามฟองนะครับ พ่อครัวตัวอ ถือกล้องอีกแล้วครับวันนี้ให้แม่บ้านทำนะครับ วันนี้มีคนช่วยครับ เราก็จะมาตีไข่ครับ จริงๆแล้วออมเล็ตใส่แค่พริกไทยกับเกลือเท่านั้นนะครับ ก็ พ่อครัวตัวอปรับประยุกต์เอานะครับใส่ผักด้วยลูกๆจะได้ทานอร่อยนะครับ ใส่ผักด้วยลูกๆจะได้ทานอร่อยนะครับ เรียบร้อยครับพริกไทยครับเพิ่มความหอมครับแล้วก็ ซอสปรุงรสนิดนึงนะครับจะใส่เป็นพวกเอ่อเลือดนมสดจืดจะจะใส่เป็น ครีมนะครับก็ได้นะครับ อ่ะเรามาลงมือทำกันครับ ผัด พริกผัด ผักให้หอมสุกก่อนนะครับ ไส้เนี่ยจะใส่เป็นพวกแฮมก็ได้นะครับแต่ต้องเอามาทำให้สุกก่อนนะครับเพราะว่า กระบวนการทำ เราจะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับเพราะถ้ามีเนื้อสัตว์จะทำให้เนื้อสัตว์ไม่สุกนั่นเองนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ ผัดให้ผัด ผัดผักให้หอมนะครับหลังจากนั้นนะครับ จะใช้เป็นเนยก็ได้นะครับเป็นเนยในการผัดแทนน้ำมันก็ได้นะครับเนย จืดหรือเนยหวานก็ได้นะครับใส่ชีสเข้าไปก็ได้นะครับปรับประยุกต์เอานะครับ เรามีอะไรเราก็ใส่ตามนั้นนะครับเป็นเมนู ที่ไม่ต้องยุ่งยากครับใส่ ไม่ต้องครบก็ได้ครับอ่ะ ใส่ไข่เข้าไปเนี่ยครับขั้นตอนนี้ต้องรีบคนนะครับรีบคนนะครับคนอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ควบคุมไฟด้วยนะครับไม่ต้อง ใช้ไฟอ่อนๆนะครับถ้าเราเราใช้ไฟแรงไข่ก็จะสุกก่อนแล้วเขาก็จะเนื้อเขาก็จะไม่เนียนนะครับแต่เนี้ยก็ค่อนไฟค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่าใช้เตาแก๊สหัวหัวผิดนิดนึงแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับอย่างรีบคนนะครับ แล้วก็วิธีทำนะครับก็ ใช้ไม้พายนะครับ ดันไข่มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ นะครับใช้ใช้ ใช้กระทะเคลือบนะครับจะทำให้ไข่ไม่ติดกระทะนะครับขั้นตอนนี้ต้องรีบนะครับแล้วก็ต้องหรี่ไฟด้วยนะครับ ให้ไฟอยู่เฉพาะช่วงนะครับตรงปลายไม้พายนะครับเปิดไฟอ่อนๆเท่านั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำไข่ม้วนได้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ค่อยๆดันค่อยๆดันมานะครับ ดันไม้พายนะครับดันแล้วก็งัดขึ้นนิดนึงดันงัดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็กระดก กระดก กระทะนิดนึงนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้ ต้องทำใจเย็นๆนะครับค่อยๆค่อยๆกระดกนะครับแล้วก็ดันไข่ ข้างล่างไปนะครับดันไป จริงๆแล้ว ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็ดันแล้วก็งัดขึ้นนะครับดันแล้วก็งัดขึ้นอันนี้เนื้อไข่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่าเราใส่ไส้นะครับถ้าเราไม่ใส่ไส้ก็จะทำง่ายกว่านี้นะแต่เรานี้เราปรับประยุกต์เอานะครับแต่ก็ถือว่าได้เหมือนกันครับค่อยๆดันครับค่อยๆดันแล้วก็เปิดไฟ ตรงปลายกระทะนั่นแหละครับเท่านั้นเองนะครับให้มีความร้อนเฉพาะตรงนั้นนะครับ อ่าค่อยๆดันนะครับไข่เขาเขา เขาเซ็ตตัวเขาเขาจะม้วนม้วนม้วนลงมานะครับขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆกระดกนะครับแล้วก็ดันไป ดันไข่ข้างล่างไปข้างบนก็กระดกนะครับแล้วก็ส่วนไฟนั้นก็ควบคุมนะครับ ควบคุมให้ใช้ไฟ อ่อนๆนะครับ นี่ไฟพ่อครัวตัวอ่อนดับก็ต้องเปิดใหม่นะครับหรี่มากจนจะดับแล้วครับ อ่ะลุยต่อครับ เอาใจช่วยครับจะเป็นออมเล็ตหรือเปล่าครับ ค่อยๆดันมาครับค่อยๆดันมาเปิดไฟแรงไม่ได้นะครับเปิดไฟแรงไข่ก็จะสุกนะครับไข่ก็จะสุกอ่าได้แล้วครับเห็นไหมครับเริ่มม้วนลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับค่อยๆครับใจเย็นๆนะครับดันข้างล่างแล้วก็ค่อยกระดกข้างบนมาค่อยๆค่อยๆให้เขาค่อยๆม้วนค่อยๆม้วนลงมาเห็นไหมครับ ม้วนลงมาม้วนลงมาครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ออมเล็ตนะครับข้างในก็จะมีความ เป็นไข่เยิ้มๆนะครับเป็นไข่เยิ้มๆแต่ถ้าเป็นออมเล็ต ทั่วๆไปก็จะมีเฉพาะไข่นั่นเองแต่เนี้ยเราใส่ไส้เข้าไปด้วยนะครับใส่ไส้เป็นการปรับประยุกต์เอาอ่าหน้าตาก็ พอใช้ได้ครับพอใช้ได้นะครับเพราะว่าใช้เตาแก๊สผิดฝั่งครับเพราะว่าหลีหลีมากก็ดับครับถ้าเปิดมากไข่ก็จะไหม้ไข่ก็จะสุกแต่อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับได้แล้วครับได้แล้ว ออมเล็ตของเรานะครับไข่เมนูไข่ม้วนนั่นเองนะครับแต่เราใส่ไส้เข้าไปด้วยเพิ่มรสชาตินั่นเองนะครับ ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ชามกันนะครับ เพื่อเสิร์ฟเป็นอาหารเช้านะครับอร่อยอร่อยนะครับที่ลูกๆชอบทานอีกเมนูหนึ่งก็เมนูไข่เดี๋ยวจะพักเมนูไข่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ไข่ข้นไข่ยัดไส้มาออมเล็ตนะครับ เหลืออะไรเหลือไข่ขยี้ต้มจืดไข่โอ้เยอะแยะมากมายนะครับไข่พะโล้ก็ยังไม่ได้ทำแต่พ่อครัวตัวอขอพักเมนูไข่ไว้ก่อนนะครับจะได้ไปทำเมนูอื่นนะครับ อ๋อเรียบร้อยครับและที่สำคัญนะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นกำลังใจอันสูงยิ่งที่พ่อครัวตัวอได้ทำคลิปต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ